สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชิมก๋วยจั๊บน้ำข้นอร่อยๆที่ตลาดน้ำโบราณบางพลีนะคะ ตลาดน้ำโบราณบางพลีจะอยู่ติดกับวัดบางพลีใหญ่ในนะคะ ซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อโตค่ะ ร้านก๋วยจั๊บก็จะอยู่ในตลาด ทางเข้าตลาดค่ะ จะเป็นสะพานเล็กๆนะคะ ตลาดน้ำโบราณบางพลีนะคะ พื้นทางเดินก็ยังเป็นกระดานไม้อยู่ค่ะ ของขายก็คงจะเหมือนกับตลาดทั่วๆไปนะคะ มีของกินของใช้ อย่างเช่น ขนมถ้วยค่ะ ตลาดนี้เปิดทุกวันนะคะ เสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างจะเยอะค่ะ แต่วันนี้เป็นวันธรรมดา คนก็เลยมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ถาดวอค่ะ ถาดวอคือถาดวัดนะคะ มีศิลปินตัวน้อยมาเล่นซอ เปิดหมวกด้วยค่ะ เราเดินเข้ามาในตลาดค่อนข้างลึกพอสมควรนะคะ จนเกือบจะถึงสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ร้านขายก๋วยจั๊บจะอยู่ด้านซ้ายมือของเราค่ะ เห็นแล้วค่ะ ทุกคนเห็นป้ายไหมคะ ก๋วยจั๊บตายายคือร้านที่เราจะมาชิมกันวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะสั่งแล้วก็เข้าไปด้านในนะคะ น่ากินมากๆเลย ดูสะอาดสะอ้านค่ะ วันนี้เลือกมาก่อนเที่ยงนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงผู้คนแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนเข้ามาเต็มร้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสั่งก๋วยจั๊บนะคะ เอาแบบธรรมดาชามหนึ่งค่ะ นี่คือบรรยากาศของร้านนะคะ นี่เป็นเมนูน้ำนะคะ ป้ายสีแดงคือเมนูของอาหารแล้วก็ราคาค่ะ วันนี้เราสั่งก๋วยจั๊บธรรมดานะคะ
เขาตั้งน้ำไว้ป่ะ
นี่คือการทำก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ ดูน้ำซุปเขาก่อนค่ะ เข้มข้นมากเลย วันนี้นะคะ สั่งก๋วยจั๊บธรรมดาใส่ทุกอย่างค่ะ ด้านหลังของเราจะเป็นคลองนะคะ ศาลที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังคือศาลตายายนะคะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อก๋วยจั๊บของร้านนี้ค่ะ อาหารมาค่อนข้างเร็วนะคะ สั่งไปเมื่อกี้ได้มาแล้วค่ะ ก่อนที่จะปรุงนะคะ ขอให้ชิมก่อนค่ะ นัวแล้วค่ะ ถ้าจะใส่ก็คือแค่พริกป่นอย่างเดียว พริกร้านนี้เผ็ดนะคะ บอกก่อน ด้านหลังมีเรือด้วยค่ะ อุ้ย ก๋วยจั๊บมีไม่เยอะแต่เครื่องเยอะมากเลยค่ะ เติมพริกไปหน่อยนึงนะคะ อร่อยค่ะ เต้าหู้ทอดนะคะ อร่อยค่ะ ไส้ค่ะ วันนี้สั่งน้ำเก๊กฮวย หมูกรอบค่ะ อร่อยมาก ตับค่ะ อร่อย มีไข่ด้วยนะคะ หนังหมู เสี่ยงจีค่ะ เสาร์อาทิตย์ หรือเที่ยงคนจะเยอะค่ะ มาก่อนเที่ยงเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงผู้คนนะคะ อร่อยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ยกเว้นวันอังคารค่ะ แล้วขายตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนกระทั่งถึงบ่าย 3 โมงนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสได้มาเดินที่ตลาดน้ำโบราณบางพลีนะคะ อย่าลืมแวะมาชิมก๋วยจั๊บอร่อยๆ คือก๋วยจั๊บน้ำข้นตายายด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ปลาที่ด้านหลังคลองตัวใหญ่มาก